สุวรรณภูมิแล้วเช้าต้องบินกลับไปส่งลูกไป
ค่ะ
เรียก
ใช
โรงเรียน
ว่าเป็นน่ก
ใช่ตอนนี้น่าจะแบบว่า ขึ้นเครื่องบินเยอะกว่านั่งรถ <chuckles> เพราะว่าเหมือนไลฟ์สไตล์เราเปลี่ยนไปเนาะเราอยู่ภูเก็ตเป็นหลักแล้วก็เหมือนพี่ตูนก็ยังทำงานเล่นคอนเสิร์ตที่กรุงเทพพี่ตูนก็ยังต้องมาเล่นคอนเสิร์ตจากทั่วประเทศขึ้นเหนือล่องใต้ต่างๆอะไรเงี้ยเขาก็เลยต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตก็คือจะต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ
ก็ทีดูกล้องพี่ก้อยดูกล้อง
นั่งเครื่องบินมาทำงานเสร็จแล้วก็จะจอง flight ที่เช้าที่สุดเพื่อที่จะบินกลับไปหาลูกที่ภูเก็ตแล้วบางทีสมมุติว่าแบบเป็น route ภาคเหนืออย่างเงี้ย วันหนึ่งเล่นลำปางแล้วพักหนึ่งวันแล้วอีกวันหนึ่งเล่นเชียงใหม่ เขาก็เลือกที่จะเล่นลำปางเสร็จแล้วกลับมาหาลูกที่ภูเก็ตแล้วอีกวันหนึ่งบินกลับไปเชียงใหม่ต่อคือ
ค่าตัวคุ้มใช่ไหมคะค่าตัวเครื่องบิน
สำหรับพี่ตูนอะคือเพื่อลูกทำได้ทุกอย่างแล้วก็มันคุ้มสำหรับความเหนื่อยของเขาคือเขามองว่าเนี่ยไม่ใช่ความเหนื่อยคือเขากลับบ้านมาเพื่อจะแบบมาชาร์จพลังมาเติมพลังแล้ว
มาเติมพลัง
เพราะอย่างหลายคนว่ามันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูงตรงนี้พี่ตูนก็คือไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลย
ก็กลับทำงาน อือหือ เราก็ทำงานให้เยอะเข้าไว้นะคะ <chuckles> ใช่ทุกวันนี้ก็คือเราก็ทำงานกันเพื่อครอบครัวแล้วก็จริงๆแล้วพี่ตูนหลายคนคิดว่าเฮ้ยย้ายไปอยู่ภูเก็ตแล้วไป
เออ
เออมันลำบากไหม
มีครอบครัวแล้ว งานจะลดลงไหมหรือพี่ตูนแบบจะแบบเล่นคอนเสิร์ตน้อยลงไหมไม่เลย
ไม่เลยก็ on tour
รับฉ่ำเหมือน
แสดง
อันนี้
เดิม
ว่ามันเป็นภาพที่เราคิดว่า
คือเป็น
การเดินทางมันลำบากกว่าตอนที่อยู่กรุงเทพไหมคะพอไปอยู่ภูเก็ตอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ถามว่าลำบากไหมเอาจริงๆมันไม่ได้ลำบากจริงๆเราอยู่กรุงเทพเนี่ยเวลาเราจะเดินทางไปไหนต่างจังหวัด ที่ไกลๆเราก็ต้องนั่งเครื่องบินอยู่ดีหรือบางทีเดินทางในกรุงเทพรถติด2-3ชั่วโมงมันแค่เหมือนเปลี่ยนจากนั่งรถไปเป็นนั่งเครื่องบินแล้วก็โชคดีที่ภูเก็ตอะมันมี flight บินค่อนข้างเยอะใช่ค่ะเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเผื่อเวลาเดินทางสักนิดหนึ่งมากขึ้นแล้วก็อาจจะเพิ่มความถามว่าเหนื่อยไหมมันก็อาจจะเหนื่อยกว่าเดิมนิดหน่อยแต่ว่ามันทำได้เพื่อลูกเพื่อ
แต่พี่ตูน
แต่ยัง
ครอบครัว
ก็คือจะไม่อยากพลาด moment ในการที่จะไปส่งลูกที่โรงเรียนทุกเช้าอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมความตั้งใจพี่เขา
ใช่ค่ะความตั้งใจคือนางจะต้องบินกลับมาเพื่อที่จะขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียน
อันนี้คือ
ตอนเช้า
เป็นข้อตกลงของพี่ก้อยหรือว่าเป็นคำสัญญาของคุณพ่อคุณลูกเลย
หรือว่าเขาทำเอง
พ่ออยาก
ก้อยเนี่ยคือแบบจริงๆนะก้อยอยากขับรถมากคือพี่ตูนน่ะไม่ให้ก้อยขับรถเรื่องของเรื่องแล้วเขาเป็นห่วงเพราะว่าที่ภูเก็ตอะขับรถมันค่อนข้างลำบากนิดนึงยากนิดนึงสำหรับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นห่วงเราแล้วก็สองคือเขามีความสุขที่จะได้ขับรถพาลูกไปโรงเรียนตอนเช้าได้เห็นลูกได้
เออ เออ
bye bye ลูกได้จุ๊บลูกก่อนไปได้กอดลูกก่อนไปแค่นั้นมีความ
พี่ก้อย
แล้วถ้าวัน
สุขแล้ว
ห่วงเรื่องการพักผ่อนของพี่ตูนไหมครับแบบบางทีแบบว่าบินจากคอนเสิร์ตมาเลยแล้วแบบว่ายังไม่
ไหนวัน
อาจจะนอนไม่เพียงพอหรือ
ได้นอนอย่างเงี้ยค่ะ
ห่วงห่วงห่วงมากค่ะจริงๆก็บอกเขาตลอดนะว่าแบบถ้ามีเวลาคือพ่อไม่ต้องห่วงเพราะว่าก้อยตอนนี้ก็คือรับบทแม่ full time หนึ่งใช่ไหมคือเราก็ดูแลลูกตลอดถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่เขาอยากจะพักก็อยากจะให้เขาได้แบบนอนพักยาวๆฉ่ำๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่เขาก็จะแบบหนึ่งวันที่ว่างของเขาเขาจะ plan แล้วว่าวันนี้จะพาลูกไปไหน คือจะเป็นมนุษย์พ่อที่แบบอยากจะทำกิจกรรมกับลูกตลอดเวลา
แล้วถ้าวันไหนที่ไม่ได้ไปส่งเขาจะยังไงหรือน้องจะถามหาพ่อแบบพ่อไปไหนวันนี้ไม่ได้ไปส่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เข้าใจเขาเข้าใจบางทีคุณปู่คุณย่าก็ลงมาแล้วก็คุณปู่ก็ไปส่งอะไรอย่างเงี้ย
คือยังไงทุกวันก็พี่ตูนก็ต้องไปส่งเพราะว่าอยากจะเก็บ moment ทั้งลูกทั้งสองอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ไม่อยากสัมภาษณ์สักวินาที
ถ้าเขาอยู่ที่ภูเก็ตคือถ้าไม่ได้ไปทำงานน่ะค่ะเขาก็จะเป็นคนไปส่ง
พี่ตูนไปทำงานต่างจังหวัดอะนานสุดกี่วันครับพี่ก้อยหรือว่ามีแต่คือบินไปกลับทุก
เว
2-3 วัน
วันเลย
2-3 วันใช่ 2-3วันก็คือแบบ2คืน3คืนอะไรอย่างเงี้ย
2-3 วันคือนานสุดของ
เวลาคือกี่โมงอะพี่ก้อยที่แบบต้องมาอยู่ที่หน้าลูกแล้วต้องเจอลูกแล้ว
ใช่
อยากจะขับรถไป
อุ๊ยมันแล้วแต่เลยอะเพราะว่าพี่ตูนเล่นคอนเสิร์ตกว่าจะเสร็จเนี่ยตี2ตี3เนาะแล้วบินกลับมา flight เช้าสุดสมมุติว่า flight เช้าสุด
ตี 5
7โมงอะไรเงี้ยเขาก็คือต้องตื่นตี5ถูกไหมนอนน้อยมากแล้วก็บินกลับมาแล้วก็มาหาลูกพาลูกไปโรงเรียนลูกก็เข้าเรียน8โมงอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีช่วงบ่ายที่จะได้พัก
มี late บ้างไหมคะพี่ตูนเคย late ไหมแบบว่าอุ้ยวันนี้มาช้าจริงๆวัน
คือ
เครื่อง delay เหรอ
เครื่องดีเลย
เออ delay อะไรเงี้ย
ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยค่ะคือ
มีไหมมีอุบิเหตุไหมครับ
เรียกว่าอะไรคือด้วยความที่น้องยังเด็กมากก็แบบเรื่อง
อาจจะเลทได้บ้าง
การไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบซีเรียสว่าแบบ คาบแรก8โมงเป๊งอะไรเงี้ยมันก็ไม่ขนาดนั้นอะไรเงี้ย
อันนี้ซื้อตั๋วเครื่องบินเป็นบุฟเฟ่อะไรเลย
เขาก็น่าจะเรียกว่าอะไรอะมันเป็นกลายมันเป็นไลฟ์สไตล์ไปแล้วมันเป็นวิถีชีวิตไปแล้ว
จริงๆมันเกิดเหตุการณ์ที่ต้องบินกลับไปเนี้ยมันบ้านที่กรุงเทพเราจะไม่ขายเลยไหมหรือว่าจะเก็บไว้เพื่อที่จะ
เพื่ออนาคต
อาจจะย้ายกลับมาอยู่กรุงเทพอย่างถาวรบ้าง
อืม ตอนนี้บ้านที่กรุงเทพของบ้านพี่ตูนน่ะค่ะก็ประกาศขายอยู่ก็ใครสนใจก็เรียนเชิญมาดู
ยังขายอยู่
ยัง
บ้านได้
ยังจะขายอยู่
ยังจะขายใช่เพราะว่าเราย้ายไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็คงไม่ได้อยู่ตรงนี้
จะเปลี่ยนใจไหมเผื่อว่ามีโอกาสจะต้องกลับมาหรือน้องมาเรียนที่กรุงเทพ
แล้วไม่ทำมากรุงเทพ
เวลาขึ้นมาอยู่กรุงเทพเนี่ยจะมาอยู่บ้านคุณยายบ้านคุณแม่ก้อยซึ่งมันก็เป็นแบบ
อะไรเงี้ย อ๋อ บ้านก้อย
มันเป็นโอกาสดีที่ลูกเราจะได้อยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้มาเจอหลานแล้วเราก็ได้ใช้ชีวิตกับก้อยก็ได้เจอคุณพ่อคุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเออแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่ลงตัวแล้ว
จะอยู่กับคุณตา
แต่ตอนนี้บ้านนั้นยังขาย
อ่ะแล้วเวลาพี่ตูนไม่อยู่เราดูแลน้องสองคนยังไงแบบแยกร่างยังไง
ก้อยอะคะ คือ เรียกว่าโชคดีน้องเวลาเลี้ยงง่ายมาก
เออ
มากมากแบบ เรารู้สึกว่าเออเขาเกิดมาเพื่อ support เราอะให้เราไ
ได้
ด้จัดสรรความเป็นคุณแม่ได้เต็มที่จริงๆอะไรเงี้ยคือตอนเช้า ตื่นมาก้อยก็ต้องแบบพาลูกมาเข้าเต้าอะไรให้เสร็จแล้วก็พาน้องทะเลไปโรงเรียนพอพาน้องทะเลไปโรงเรียนเสร็จกลับมามาเข้าเต้าน้องเวลาคือมันก็มีการจัดสรรที่เราสามารถที่จะจัดได้
แต่ก็มีคนช่วยอยู่
มีค่ะมี
ทะเลกับน้องเป็นไงบ้างอะก้อย
ก็ตอนนี้เขายังเล่นด้วยกันไม่ได้เนาะเพราะว่าน้องเวลายังเพิ่งแบบ4-5 เดือนแต่ว่าฮัลโหล
4 เดือน มาไหมครับมา
มาไหม โอ๊ยมาแล้ว
เอาเก้าอี้ไหมล่ะครับพี่
ก้อยก้อยแป๊บนึงดิ
ครับ
อุ้มไหวปะ
ได้ได้
ก้อยก้อยพี่ถามหน่อยดิเขารู้ยังว่าแม่เป็นนางเอกพ่อเป็น
ให้น้อง
rock star
เล่นไปเหรอ
เขา
อีกนิดนึง
ขึ้นไหมขึ้นไหม
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
ไม่ไหมไม่ไหม
ขึ้นมาเร็ว
ดูไมโครโฟนไหม
ทะเลขึ้นมาไหมลูกขึ้นมาลูก
อะไรขึ้นมาตรงมาลูกขึ้นมา
ทะเลดูไมโครโฟนไหมอ่ะ
ขึ้นมาเลยทะเลขึ้นมาเลยลูกขึ้นมาเอ
อ่ะยืนให้ยืน
โชว์กูฟี่กูฟี่กูฟี่เย้
อ เออ
โชว์กูฟี่
ต้อง
คุณพ่อเป็นอะไร
อ่ะ
คุณพ่อเป็นอะไรครับพ่อตูนเป็นอะไรครับ
พ่อเป็นอะไรลูก พ่อร้องเพลงปะ
เอาใหม่
เออ
นี่ไงไมโครโฟนใช่ไหม พ่อร้องเพลงในนี้ พ่อร้องเพลงในนี
เขายิ้มหวานเก่งนะทะเลยิ้มหวานลูก
้
เออ
ไหนยิ้มหวานดิ
ยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อน
ยิ้มหวานยังไงนะคะ
สัมภาษณ์แล้ว
เย้
สวัสดีก่อนครับสวัสดีก่อนครับสวัสดีพี่ๆสวย
จริง
อาทะเลสวัสดีพี่ๆก่อนลูก
ๆสวัสดีครับ
จริงๆคือเขาไม่รู้เหรอแม่เป็นเอก
จะเล่นไมค์แล้วนะ
เขาไม่
พ่อเป็นร็อกเกอร์สตาร์
ไม
ได้บอก
่
ทำไมอ่ะ
เขาเลยเหรอ
ก็ยังไม่ได้เล่าเรื่องว่าแบบแม่เป็นอะไรยังไงแต่ว่ากับคุณพ่อเนี่ยเขาจะเห็น ค่อนข้างเยอะกว่าเพราะว่าเหมือนเราเปิด MV ให้ดูว่าแบบเนี่ยพ่อร้องเพลงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เคยไปดูพ่อที่คอนเสิร์ตเขาก็จะรู้ว่าอ๋อคุณพ่อเป็นนักร้อง
พ่อเป็นร้องเพลง
อ่ะอย่างเมื่อคืนที่อ่ะอย่างเมื่อคืนที่เห็นคลิปพ่อในทีวีเป็นยังไง
เอ้ยเดี๋ยวก่อน อ่ะ
อ่า
ทะเลวงคุณพ่อชื่อวงอะไรนะคะ วงคุณพ่อชื่ออะไรนะ โอ้พูดดังๆพูดดังๆใช่
บอดี้โอ้ยขอบคุณที่เซฟ บอดี้เซ
ทะเลชอบเพลงอะไรของพ่อนะครับ ชอบเพลงอะไรนะ ปรากฏการณ์
อ่าร้องยังไงครับร้องยังไงครับ
ตกใจ
ปรากฏการณ์ผีเสื้อ
เพลงทำไมเขาเพลง
ร้องไงครับ
นึกว่าตอบยาพิษ จริงๆทำไมก้อยเลือก
<laughs> ขอเพลงใหม่นิดนึง
จริงๆก้อยทำไมถึงยังเลือกที่ยังไม่เล่าให้เขาฟังหรือว่า
มันไม่ใช่ว่าไม่เลือกหรอกค่ะคือเหมือนว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเราก็ทำหน้าที่เป็นแม่ full time แล้วก็เราแต่ว่าเขาจะเห็นก้อยอ่ะเหมือนถ่ายรีวิวถ่ายคลิปอะไรเงี้ยบ่อยๆก็จะบอกว่าอันเนี้ยน้องทะเลอันเนี้ยคุณแม่ทำงานอยู่นะเออเดี๋ยวโตขึ้นมาทะเลก็ช่วยคุณแม่ทำงานได้อะไรเงี้ยแต่ของพี่ตูนอ่ะมันเห็นได้ชัดกว่าได้ง่ายกว่าเพราะว่าเขาร้องเพลงให้ลูกฟังตลอดเขาไปคอนเสิร์ตเขาไปอะไรอย่างเงี้ย
ได้แล้วค่ะ เล่า เล่า moment ที่พี่ตูนบอกว่าเห็นคลิปเราจะร้องไห้ให้ฟังหน่อยว่าแบบเห็นลูกเรียกพ่อในทีวี
ใช่ โอเค เมื่อคืนนี้ใช่ไหมครับทะเลเห็นพ่อออกทีวีใช่ไหมครับ ใช่ไหมใช่พ่อไหม ใช่ครับใช่เอาพูดดังๆเลยครับ
สุดท้ายนะ
ใช่ไหมครับอ๋อ พ่อเขาเห็นพ่อออกทีวีแล้วก็แบบ แม่ก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะมาอยู่ในทีวีนะพอเขาเห็นเขาก็แบบพ่อพ่ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงแบบงงว่าเอ้ยทำไมพ่อมาอยู่ในทีวีได้
พี่ตูนเซอร์ไพรส์ขนาดไหนคะ
เขาส่งมาหาก้อยพอเขาออกรายการสดเสร็จใช่ป่ะเขาก็ส่งมาแบบจะร้องไห้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะโอเคน
อ่าได
โทษนะคะ
้
ะ
เดี๋ยวก้อยต้องขึ้นเวทีก่อนนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เลยค่ะขอบคุณค่ะ